ตัว
นกฮูกหัวไว
น้อง หัวไว
อ่าฮะมันเป็นเกมข้างในเธอเล่นไหมคะ เล่นเปิดไปเลยค่ะ มา เล่นเกมกันดีกว่าไหม เขาถามเธอว่า ไหนดูชี้ดูหน่อยมองไม่เห็นเลย ผลไม้เขาถามว่าผลไม้เนี่ยนกฮูกหัวไวแวะทักทายเป็ดที่กำลังแยกผลไม้ส่งลังใส่ลัง เอเธอร์มาช่วยพี่เป็ดแยกผลไม้ได้ไหมคะ
นะ
ได้เขาบอกว่ามันจะมีผลไม้ที่กินเปลือกได้กับผลไม้ที่ต้องปอกเปลือกนะ เอเธอร์ช่วยพี่เป็ดแยกได้ไหมคะ
ได้
เปิดไว้หน้าผลไม้เลยค่ะเราจะไปเลือกผลไม้กันโอเค เดี๋ยวแม่ถามเธอนะทุเรียนเรากินทั้งเปลือกได้ไหมคะ ทำไมอะคะ
ไม่ถูก
ทำไมเรากินทั้งเปลือกไม่ได้คะ
ใช่
ต้องปอกเปลือกไหม
แต่
ต้องปอกเปลือกไหมคะ
ก็บอก
ต้องปอกเปลือกแล้วส่วนสตรอเบอรี่ล่ะคะสตรอเบอรี่เรากินทั้งเปลือกได้ไหมคะ
ได้เปล่า
ได้ไหมล่ะ
ได้เปล่า
ไม่รู้เธอเหรอได้ไหมล่ะเธอเคยกินสตรอเบอรี่ไหมคะ
เนี่ยนี่ได้ด้วยอ่ะ
เธอเคยกินสตรอเบอรี่ไหมคะ
เคย
เคยแล้วเธอปอกเปลือกไหม
ไม่ปอก
ไม่ปอกแล้วแสดงว่ามันกินได้ทั้งเปลือกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้วส้มล่ะ
เธอก็ปอกเปียก เธอก็ปอกเปลือกนะ
ส้มต้องปอกเปลือก
ใช่
แล้วมังคุดล่ะคะ
ไม่ก็ปอกมัน ก็ปอกเปลือกเหมือนกัน
ต้องปอกเปลือกเหมือนกันเขาบอกว่า ความสามารถในการเชื่อมโยงรูปภาพ
นี่ไงนี่ แม่นี่ไงนี้
โอเค อีกอันไหนเหมือนอันไหนอีก
อันนี้ นี้ นี่อันนี้เปล่า
เหมือนไหมมันมีหน้านี้ด้วยนะ
เหนือ ไหน
นี่มีหน้านี้ มีหน้านี้ให้หนูเทียบ
ไหน
อ่ะ นี่ไงข้างล่างอ่ะ อันไหนเหมือนอันไหน
ไม่มี
อันไหนเหมือนอันไหน
อันนี้อันนี้
อือหือ แล้วกระเป๋าล่ะกระเป๋าล่ะกระเป๋าเหมือนอันไหน มีไหมหน้านี้มีไหม
ไม่มี
ล่ะแล้วหน้านี้มีไหม
ก็มีเนี่ย
โอเค
แต่
ล็อบสเตอร์อยู่ไหน
ได้อยู่หน้านี้
แล้วเหมือนอันไหนเหมือนอันไหน
นี้ค่ะ
โอเค
อยู่หน้านี้
แล้วแว่นตาล่ะคะแว่นตา
ก็จะมานี้
เหมือนอันไหนเหมือนรูปอันไหน อันไหนแว่นตาอันไหนแว่นตา
นี่ นี่
โอเค ไปต่อไหมคะ
ไม่ใช่ไง
อันนี้คือเขาถามว่าถ้าเธอจะกินอาหารน่ะเธอจะกินอาหารแบบไหนคะ
ไม่ใช่ไหนว่า
อาหารที่มีประโยชน์อะลูก
นี้
เอาไอติมเลยเหรอ
ใช่
โอเค
เอาตีแต่ต้องตีข้างนี้ต่อนะ
กินอะไรก่อน
ตีข้างนี้ต่อ
กินข้าวก่อน
ตีข้างเอต่อ
อ๋อแล้วค่อยกินไอติม
ใช่
อ๋อโอเคแล้วกินไอติมเสร็จแล้วเรากินอะไรดี ถ้าสมมุติว่าเราอัน นี้จบแล้วก็ได้อ่ะเธอกินอันนี้ใช่ไหมเธอกินข้าวก่อนใช่ไหมแล้วเธอก็กินไอติมถูกไหมคะ
ใช่ ถูก
โอเค และเป๊ปซี่กินได้ไหมอะลูก
เริ่มเรียน ไม่ได้ ก็ตีไปว่าก็ตีข้าเดี๋ยวก็ตีอันนี้ก็ตีไอตีต่อก็ตีไปไปก็ตีอันนี้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อโหเธอกินเก่งจัง
ก็ตีไปไปเผียก็ตีอันนี้
อืม
แต่ที่
อืม เปลี่ยนหน้านะ อ่าแล้วอันนี้ล่ะลูก ถ้าสมมุติว่าเราอยากกินน้ำ เราจะกินอันไหนอะลูกถ้าสมมติแม่หิวน้ำมากเลยเธอจะเอาน้ำอันไหนมาให้แม่กิน เนี่ยแม่หิวน้ำเธอจะเอาน้ำอันไหนมาให้แม่กิน
อันนี้
โอเคโอเคกินน้ำนั้นก็ได้
แต่ทำไมแต่ก็ตีนานี้จะได้จดชื่อ
อาจจะได้สดชื่นโอเคค่ะ
ใช่ อยากอยู่นาน